นี่ครับพี่น้อง อุ้ย อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ข้างหน้ามีต้นยาง มีป่าธรรมชาติ ข้างบนนั้นหมู่บ้านอาข่านะครับ ข้างหลังเป็นทางไปดอยตุง อันนี้ทางไปแม่สลองนะครับ ไปกันต่อ ถนนอยู่โน่น เฮ้ย จะเข้าป่าทำไม โอ้ย มอไซค์คันนี้ ไม่รู้เรื่อง นี่นะครับ ทางไปสมคิดฟาร์ม อันบนนั้นคงไม่ไหวนะครับ ต้องไปทางนี้ครับ ต้องออกจักรยานวิบากมาปั่น ถึงจะมัน นี่ครับพี่น้อง ทางไปสมคิดฟาร์ม โครงการ 1,800 ล้านดี ไปเรื่อยครับ อยู่ฝั่งพม่าบอกขับเลนขวานี่ เลนซ้ายครับ นี่ครับเลาะไปเรื่อยๆครับ คนแก่ขับมอไซค์มือเดียว นี่ครับทางไป ทั้งหมดนี่เป็นที่สปก.นะครับ ข้างล่างก็เป็นที่สปก.ไม่มีโฉนดครับมีแต่ใบจับจองที่อยู่กับตำบลหรือหมู่บ้านนะครับ วนจะถึงสมคิดฟาร์มแล้ว เร่งเครื่องครับอ้าวแมงเข้าตาอีกแล้ว แมลงเยอะครับตอนเย็น พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง สมคิดกำลังคำทางไปฟาร์มตัวเอง เป็นฟาร์มเกษตรผสมที่ตั้งโครงการไว้ ตรงนี้ stop ไปหน่อยจะปีนเขาละ เขาปีนเขาปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปขึ้นไปจอดนะครับขึ้นไปจอด จอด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 ยังจอดนั่นข้างหน้ามึงอะไรมึงหน้าผานะครับโอ้โห นี่ครับถึงแล้วครับสมคิดฟาร์มอยู่ข้างล่างนี้ เมื่อกี้เราอยู่ถนนตรงโน้น ข้างล่างนี้เป็นแม่น้ำนะครับ ที่จากตรงนี้ลงไปข้างล่างจนถึงขอบแม่น้ำนู่นต้นกล้วยนู่น ในต้นกล้วย เนี่ย5 ไร่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อวิดีโออีกม้วนหนึ่ง